การไหว้ครูมวยไทยไม่ใช่เพียงท่าไล่ลำ แต่เป็นการยืนยันคุณธรรม ประเพณีและการสืบทอดศิลปะ หากท่านต้องการฝึกปฏิบัติท่าพื้นฐาน เราจะสาธิตให้ทุกท่านดูและสามารถทำตามได้ โดยผมจะให้นายอัตชัย ชัยวัฒน์ นักพัฒนาการกีฬาปฏิบัติการ กลุ่มอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยและกีฬาไทยสำนักการกีฬา กรมพละศึกษาเป็นผู้ช่วยแนะนำนะครับ
ตอนนี้เราจะเข้าสู่หัวข้อความรู้เบื้องต้นมวยไทย มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้และวัฒนธรรมที่สืบทอดจากมวยโบราณ มีลักษณะเด่นคือการใช้ส่วน
ของร่างกายทั้งเก้าส่วน
คือ สองมือ สองเท้า สองศอก สองเข่า และศีรษะ ซึ่งเรียกว่านวอาวุธ ในบางตำรายังรวมศีรษะและบั้นท้ายเป็นทศอาวุธ มวยไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่การต่อสู้ แต่ยังเป็นทักษะที่ผสมผสานการทรงตัว ความเร็ว กำลัง และความชำนาญเชิงเทคนิค ประวัติความเป็นมาของมวยไทยเป็นยังไงบ้างคะครู
อ่าครับในส่วนของมวยไทยนะครับก็จะมีหลากหลายสายนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับตามท้องถิ่นและก็ภูมิภาคต่างๆก็อย่างเช่นนะครับมวยท่าเสาก็อยู่ทางภาคเหนืออย่างเช่นจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็จะเป็นต้นฉบับ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นภาคอีสานนะครับก็จะเป็นมวยโคราชนะครับมวยโคราชจุดเด่นจะอยู่ที่การมีอาวุธที่หมัดที่หนักนะครับหมัดที่หนักแล้วก็ภาคที่สามก็จะเป็นมวยลพบุรีก็คือเป็นในส่วนของภาคกลางมวยลพบุรีหรือมวยพระนครนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะมีความฉลาดเฉลียวฉลาดตามศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งเขาให้คำนิยามว่ามวยโคราชเนี่ยเป็นมวยหมัดหนักนะครับมวยมวยชัยยาเป็นมวยท่าสวยมวยลพบุรีนี่จะเป็นมวยฉลาดแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของมวยชัยยาที่ที่ผมกล่าวเมื่อกี้
อืม อืม ค่ะ
นะครับมวยไทยชัยยาก็จะเป็นมวยทางภาคใต้ซึ่งจะมีท่าทางที่สวยงามนั่นเองนะครับหรือ
อืม อา ค่ะ
เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับมวยหมัดหนักโคราชมวยฉลาดลพบุรีมวยท่าดีมวยชัยยาไวกว่าก็คือมวยท่าเสาอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสายนั่นเองครับ
พื้นฐานมวยไทยประกอบด้วยอะไรบ้างคะครู
ก็ในส่วนของความรู้พื้นฐานด้านมวยไทยนะครับก็คือจะประกอบด้วยอันแรกเลยก็คือการจดมวย
อา
นะครับการจดมวยก็คือจะเป็นการยืนมวยนั่นเอง
ค่ะ
นะครับก็คือจะยืนแบบเท้านำเท้าตามถ้าท่านไหนถนัดขวาส่วนใหญ่จะใช้เท้าซ้ายยืนอยู่หน้านะครับเท้าขวายืนอยู่หลัง
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับน้ำหนักของเท้าทั้งสองข้างหน้าหลังเนี่ยจะกระจายน้ำหนักค่อนข้างจะเท่ากันแล้วก็จดมวยก็คือการตั้งการ์ดขึ้นมานั่นเองนะครับ
ค่ะ อา นี่คือการจดมวย
ใช่จะมีหมัดหน้าและหมัดหลังนะครับหมัดหน้าและหมัดหลัง
แล้วก็มีเรื่องของการใช้หมัด ซึ่งการใช้หมัดเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธสำคัญของมวยไทยเลย
ครับก็จริงๆการใช้หมัดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมวยไทยอย่างเดียวเรายังใช้หมัดในส่วนของท่วงท่าของมวยสากลด้วยนะครับซึ่งการต่อยหมัดเนี่ยก็จะมีอยู่หมัดตรงนะครับหมัดงัด
ค่ะ อา อา
หมัดตวัดหรือหมัดเสยอันนี้ก็พูดเป็นภาษาในส่วนของมวยไทยแต่ว่าถ้าในส่วนของชื่อสากลเนี่ยหมัดตรงให้เรียกว่าหมัดครอส
ค่ะ ค่ะ อา
ใช่ไหมครับหรือหมัดแยบนะหมัดหน้าจะเป็นเรียกหมัดแยบหมัดหมัดหลังให้เรียกหมัดครอสนะครับหมัดงัดบ้านเราก็จะเป็นอัปเปอร์คัต
ค่ะ ค่ะ อาใช่
นะหมัดตวัดก็จะเรียกว่าหมัดฮุกอ่าโอเคก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้หมัดครับผม
อา ค่ะ ต่อไปเรื่องของการใช้เท้าค่ะครู
อ่าเท้าในส่วนของมวยไทยนะครับก็จะมีอยู่สองลักษณะก็คือการเตะนะครับเตะก็จะมีอยู่หลายระดับด้วยกันนะครับก็มีเตะตัดล่าง
ค่ะ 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 อา
นะครับมีเตะตัดล่างมีเตะระดับกลางหรือกลางลำตัวนะครับแล้วก็เตะสูง
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับแล้วก็เตะตรง นะเตะตรงก็คือจะเตะเหมือนที่ part แรกที่คุณครูได้สอนเอาไว้เบื้องต้นในส่วนของท่าแม่ไม้นะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกอันหนึ่งจะเป็นการถีบครับ
อา
การถีบก็
การถีบเป็นยังไงคะ?
ครับ การถีบก็คือการก้าวเท้าแล้วก็ใช้ฝ่าเท้าเนี่ยนะครับ
ยัน
ยันไปยังคู่ต่อสู้นะครับในตำแหน่งต่างๆแต่ว่าโดยตำแหน่งที่ห้ามก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะถีบได้ทุกตำแหน่งนะครับอย่างเช่นลำตัวได้ทั้งหมดนะครับช่วงขาได้ทั้งหมดยกเว้นอวัยวะสำคัญนั่นเองนะครับ
ค่ะ อา นอกจากการถีบแล้วก็มีการเข่า
ครับผม
ค่ะ
ส่วนในส่วนของเข่าเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับการเตะนะครับแต่อาวุธจะอยู่ในระยะที่สั้นกว่านะครับการเตะจะใช้อาวุธเป็นอาวุธยาวในกรณีที่คู่ต่อสู้เข้าหาเราในระยะที่ห่างไกลพอสมควรแล้วก็การถีบส่วนเข่าเนี่ยจะใช้กับมวยไทยก็คือวงในนะครับการตีเข่าก็จะมีการตีเข่าตรง
อา ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
นะครับแต่อันนี้ต้องระวังนะครับอย่าตีกระจับนะครับเพราะตีกระจับจะเป็นการทำผิดกติกา
อา
อ่าส่วนใหญ่นักมวยไทยก็จะมีการตีเข่าตรงและการตีเข่าเฉียงหรือการตีเหน็บนั่นเองนะครับภาษานักมวยเทรนเนอร์มวยให้เรียกตีเหน็บข้างลำตัวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา แล้วก็ยังมีการใช้ศอกด้วยใช่ไหมคะ
โอเค อ่าโอเคในส่วนของศอกเนี่ยผมผมในในส่วนตัวนะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างร้ายกาจที่สุดในบรรดาอาวุธมวยไทยทั้งหมดเพราะว่าจะเป็นอาวุธที่นะครับใช้ในระยะสั้นนะครับก็คือจะคล้ายกับการต่อยหมัดฮุกเลยนะครับแต่ว่าเราจะทำการงอศอกให้ได้องศานะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ใช้ศอกตวัดไปยัง ศีรษะหรือปลายคางหรือขมับอะไรต่างๆของคู่ต่อสู้นะครับซึ่งศอกก็จะมีทั้งสามศอกด้วยกันก็จะมีศอกตีนะครับศอกตีก็จะเป็นเฉียงลงอย่างนี้นะครับ เปิดสูงแล้วก็เฉียงลงนะครับเป้าหมายอยู่ที่ปลายคางนะครับ
ค่ะ
ศอกตัดก็จะเหมือนกันเราก็ยกขึ้นมาเลย นะครับส่วนใหญ่นักมวยไทยจะใช้ตอนที่สอดเข้าวงในใช่ไหมไล่แขนนักมวยไทยจะมีการไล่แขนก่อนที่จะขึ้นคอแล้วก็
อา ค่ะ อา
จังหวะเนี้ยจะเป็นจังหวะที่ใช้ศอกตัดได้ดี
ค่ะ
อีกอันนึงก็จะเป็นศอกงัดครับ
ค่ะ
ศอกงัดก็จะเป็นในเรื่องของช่วงที่ คู่ต่อสู้ตั้งการ์ดเราอยู่อย่างนี้นะครับมันก็จะมีช่องช่องหนึ่งที่เราจะสามารถสอดแทรกเข้าไปได้ก็คืองัดขึ้นไปเลย
ค่ะ อา งัดเข้าไปเลย
ในส่วนตัวถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะร้ายกาจมากเพราะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะคาดไม่ถึง
อืม
นะครับที่จะออก
สำหรับนักมวยมือใหม่นะคะจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจและศึกษาเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเบื้องต้นของมวยไทยเช่นศึกษาเกี่ยวกับการสอนการพันมือด้วยค่ะผ้าพันมือการกำหมัดเบื้องต้น
ห้า การเตรียมความพร้อมก่อนการฝึก
การจดมวยการกำหมัดการสืบหน้าและการสืบหลังรวมไปถึงการสืบซ้ายและขวาการปัดป้องและการป้องกันในรูปแบบต่างๆรวมทั้งทักษะต่างๆที่จะนำมาใช้ประกอบสำหรับการไหว้ครูมวยเช่นการยืนและการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวอาวุธมวยไทยและการป้องกันตัวเป็นต้นซึ่งหลังจากนี้ค่ะจะเป็นการสาธิตการพันมือและท่าทางต่างๆที่เราควรรู้เบื้องต้นไปชมกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการพันมือค่ะคุณครูคะมีสิ่งไหนบ้างที่ผู้เรียนควรจะทำความเข้าใจแล้วก็รู้คะ
ครับก่อนการที่เราจะชกมวยทุกครั้งนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือมันจะต้องเป็นขั้นตอนที่ใช้ในการพันมือนะครับเพราะว่าการพันมือเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันนะครับการบาดเจ็บจากการชกมวยอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่านักมวยมือใหม่ๆเนี่ยข้อมือเขายังไม่แข็ง
อา
นะครับข้อมือยังไม่แข็งถ้าเราใส่นวมแล้วไปชกเลยหรือชกด้วยมือเปล่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาการซ้นเวลาชกออกไปปุ๊บข้อมืออาจจะ
มีโอกาส
มีอาการพลิกแล้วก็บาดเจ็บได้นะครับแล้วก็ในส่วนของสันหมัดที่เราพันผ้าไปเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดแรงปะทะนะครับเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยมองว่ามวยไทยเนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของผ้าพันมือก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะช่วย
ค่ะ อืม
save นะครับในส่วนของทั้งตัวผู้ถูกชกเองและตัวผู้ชกเองเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยนะครับนอกเหนือจากสันมือเนี่ยจะช่วย support นะครับไม่ให้ การต่อยมวยเนี่ยมันรุนแรงมากจนเกินไปนะครับนิ้วกระดูกระหว่างข้อนิ้วเนี่ยเราก็จะมีการพันเข้าร่องนิ้วเพื่อ save ให้มือมันอยู่ในท่าที่เหมาะกับการชกนั่นเองนะครับการพันมือก่อนการชกทุกครั้งถือเป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อปกป้องมือและข้อมือจากการบาดเจ็บเนื่องจากมือและสันหมัดรับแรงกระแทกบ่อยครั้งดังนั้นวันนี้จึงจะมีการสาธิตวิธีการพันมือแบบพื้นฐานการพันมือ คือการสอดนิ้วโป้งเข้าห่วงผ้าพัน มือพันรอบหลังมือและข้อมือหลายรอบพันเป็นรูปกากบาทระหว่างนิ้วเพื่อยึดกระดูกล็อกนิ้วโป้งเราจะสาธิตการพันมือให้ดูสองแบบนะครับแบบแรกใช้ผ้าพันมือ แล้วพันฝ่ามือและข้อมือจนสุดผ้า ปิดด้วยแถบตีนตุ๊กแก การพันมือที่ถูกต้องช่วยยึดข้อต่อป้องกันการบาดเจ็บและยืดอายุการใช้งานของมือ แบบที่สองจะพันมือแบบคาดเชือก
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตท่าพื้นฐานต่างๆ โดยสังเขปนะคะเอออยากรู้ค่ะคุณครูค่ะว่าขั้นพื้นฐานเนี่ยเรามีท่ามวยอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ค่ะ
ครับ อ่าอันแรกเลยนะครับก็คือสำหรับมือใหม่เลยที่ยังไม่เคยชกมวยมาก่อนอันแรกเลยก็คือการกำหมัดนะครับบางคนกำหมัดไม่ดีกำหมัดไม่แน่นเนี่ยเวลาต่อยเนี่ยมืออาจจะซ้นได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีสาธิตการกำหมัดกันนะครับว่ากำอย่างไรถึงจะชกได้ปลอดภัยอ่าการกำหมัดจะมีอยู่ทั้งหมดอ่าสามขั้นตอนหลักๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกำหมัดเดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับก่อนที่เราไปสู่แบบฝึกขั้นตอนแรกก็คือให้เราพับข้อนิ้วลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับ
อ่า ค่ะ อ่า
เหมือนเหมือนมือหงิกอย่างเงี้ยนะครับอ่าโอเคจากนั้นนะครับพับลงมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
แล้วก็นิ้วหัวแม่มือนะครับโอบนะครับบริเวณข้อที่สองอ่าแล้วก็ตั้งการ์ดขึ้นมา
อ่านี่คือการกำหมัด
อ่า เห็นไหมครับ วิธีการเราก็อาจจะหงายมือเริ่มจากการหงายมือแบบนี้ครับฟึบงอปั้ง พับปั้งพร้อมกับนิ้วหัวแม่มือเสร็จตั้งการ์ด ขึ้น
อ่า
สู่ท่าจดมวยอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกันครับ
ค่ะ
สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นการชกมวยหรือเล่นกีฬาชนิดอื่นๆก็ตามนะครับเราก็จะมีในเรื่องของการ
ค่ะ
warm up เพื่อเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าในส่วนของกีฬามวยไทยเนี่ยเราจะเป็นกีฬาที่ใช้พละกำลังไม่ว่าจะเป็นพละกำลังทางกล้ามเนื้อแล้วก็พละกำลังในเรื่องของระบบหายใจและไหลเวียนโลหิต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ warm up ร่างกายเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ร่างกายไม่พร้อมหรือทำให้เกิดอาการบาดเจ็บต่างๆเกิดขึ้นได้ครับพอเรา warm up ร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนแรกก่อนที่จะเริ่มชกเนี่ยเราก็ต้องมีการตั้งการ์ดหรือเรียกว่าการจดมวยนั่นเองนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
การกำหมัดหรือการจดมวยนะครับกำหมัดเราสอนไปแล้วเมื่อกี้นะครับทีนี้เราก็จะมาจดมวยการยืนก็จะเป็นการยืนเท้านำเท้าตามนะครับ
ค่ะ
หมัดหลังจะปิดบริเวณคางของตัวเองหมัดหน้าจะยื่นมาอยู่ระดับหางคิ้วนะครับอ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ
อ่าหมัดหน้าจะเป็นหมัดที่ออกเพื่อทำความรำคาญให้กับคู่ต่อสู้หรือ อ่าใช้ปัดได้นะครับหมัดหลังจะเป็นหมัดที่เราใช้ออกในการที่จะโต้กลับนั่นเอง
ค่ะ ค่ะอ่า
นะครับเดี๋ยวเราไปดูการสาธิตกันครับ
ต่อไปค่ะคือการสืบหน้าหลังสืบซ้ายขวาค่ะ
การสืบหน้าหรือหลังแล้วก็การสืบซ้ายและขวานะครับจะเป็นการเคลื่อนไหวหลักของมวยไทยเลยนะครับการสืบหน้าก็คือเราจะเริ่มจากการกำหมัด
ค่ะ ค่ะ
จดมวยนะครับยืนเท้านำเท้าตามสืบหน้าเราจะเป็นการก้าวเท้าที่หนึ่งก็คือเท้าที่อยู่ด้านหน้านะครับ
ค่ะ
ก้าวไปข้างหน้า
ฟืบ
พร้อมกับลากเท้า ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ตามมาด้วย
ลากมาอยู่ในองศาเดิมสมมุติเรายืนความห่างระยะของเท้าแรก ห่างประมาณไหนอย่างนี้สมมุติประมาณ
ค่ะ
ครึ่งฝ่าเท้านะครับประมาณหนึ่งฝ่าเท้านะครับการ์ดมวยเสร็จปุ๊บก้าวเท้าปุ๊บแล้วก็สืบตามมาเลยนะครับสืบหลังก็ทำกลับที่เดิมครับปุ๊บ อ่าโอเค
อ่า
อาจจะมีการตอนสืบหลังอาจจะมีการเปิดปลายเท้าเล็กน้อยเพื่อเตรียมที่จะออกอาวุธในจังหวะต่อไป
อ่า
การสืบหน้าก็เช่นเดียวกันครับ เท้าหลังเปิดเพื่อที่จะออกอาวุธเตะหรือถีบออกไปได้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการสืบซ้ายขวา
สืบซ้ายขวา
การเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันเลยครับจากที่เราก้าวไปข้างหน้าเมื่อกี้ใช่ไหมครับอ่าน้องเอ๋ยลองก้าวมาฟึบสืบข้าง
ฟึบ
อ่าสืบข้างหรือสืบซ้ายนะครับต่อไปสืบขวาก้าวเท้าขวากลับที่เดิมฟึบสืบกลับมา
นี่
โอเคถ้าเคลื่อนไหวต่อเนื่องอ่ะลองดูนะครับหน้าหลังและซ้ายขวาลองทำพร้อมกันนะครับอ่าสืบหน้าหลังเริ่มเอ๊บ
ได้ครับ
หน้า หลัง ซ้าย ขวาโอเคอันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวหลักของมวยไทยในทิศทางเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกันครับ
ต่อไปจะเป็นการปัดป้องแล้วก็การป้องกันตัวค่ะ
การปัดป้องนะครับเราก็ส่วนใหญ่จะมีการปัดป้องทั้งส่วนบนและส่วนล่างนะครับส่วนบนก็จะเป็นการปัดป้องจากการชกหมัดของคู่ต่อสู้เราอาจจะมีการตบหมัดลงนะครับที่เมื่อกี้ฝึกท่าดับชวลาใช่ไหมครับชกหมัดตรงมาเราตบลงพร้อมกับจิ้มหมัดขวาตรงเข้าไปนะครับหรืออะไรครับ
ค่ะ
คำฟักเถนคำฟักก็งัดขึ้นไป เห็นไหมครับก็จะมีการป้องกันแล้วก็โต้กลับในรูปแบบต่างๆทีนี้การป้องกันมีอีกอันนึงเมื่อกี้เราสาธิตให้ดูแค่ในเรื่องของ
อ่า ค่ะ
หมัดการบล็อกหมัดนะครับการบล็อกหมัดในรูปแบบต่างๆหรือการตั้งการ์ดเพื่อบล็อกไม่ให้คู่ต่อสู้ออกอาวุธได้อีกอันนึงก็จะเป็นการบล็อกจากอาวุธด้านล่างก็คือบล็อกขาเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
การป้องกันอาวุธจากการเตะเห็นไหมครับมีการยกบังนะครับซ้ายขวา
ค่ะ
นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกันครับ
ต่อไปเป็นการยืนแล้วก็การเคลื่อนที่ค่ะครู
ครับการเคลื่อนที่ของมวยไทยนะครับก็จะต่างจากมวยสากลนิดนึงนะครับในส่วนของการยืนเนี่ยการยืนของมวยไทยจะยืนแบบอ่า
ซ้ายนำ
เท้าหน้าและเท้าหลังเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างจะ balance กันนะครับให้เท่าๆกันแล้วการเคลื่อนไหวของมวยไทยจะใช้เป็นการสืบนะครับหรือการย่างนะครับก้าว
อ่า ค่ะ
เห็นไหมที่เราเนี่ยนะครับก็คือการเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวนะครับแต่ถ้ามวยสากลจะใช้เป็นการ
อ่า
อะไรครับเรียกอะไรครับ footwork footwork นะครับก็คือการเคลื่อนที่ในมุมต่างๆนั่นเอง
เคลื่อนไหว footwork อ่า ค่ะ นอกจากการยืนและการเคลื่อนที่แล้วค่ะการเคลื่อนไหวของมวยไทยเป็นยังไงคะ
ครับ การเคลื่อนไหว อ่าการเคลื่อนไหวก็คือหนึ่งเคลื่อนไหวในการที่เราจะ เข้าไปทำในเกมลุกนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเคลื่อนไหว
อ่า เราหลบ
ซ้ายขวาหลบหลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ออกอาวุธโต้นะครับทิศทางก็จะเป็นประมาณนี้
อ่า สุดท้ายจะเป็นเรื่องของอาวุธมวยไทยค่ะครู
ครับผมครับในส่วนของสุดท้ายก็คือในเรื่องของอาวุธมวยไทยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มฝึกหรือเข้าสู้กับคู่ต่อสู้ที่เป็นอาจารย์ล่อเป้านะครับหรือเตะกระสอบต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องของท่าพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกหมัดนะครับการแทงเข่านะครับและการเตะเนี่ยเราก็ต้องมีการซ้อมท่าหรือเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
mirror นะครับเหมือนชกลมนะฮะหรือเรียกว่าการชกลมนั่นเองนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับในการที่เราจะไปออกอาวุธสู่เป้าหมายกับครูฝึกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกให้ดูกันเราไปดูกันเลยครับ
การฝึกพื้นฐานต้องคำนึงถึงความปลอดภัย เริ่มจากการ warm up ท่าพื้นฐานช้าๆ ฝึกเทคนิคทีละส่วน ฝึกกับคู่ซ้อมเบาๆ และใช้การพันมือทุกครั้งก่อนชกหรือซ้อมหนัก สำหรับผู้เริ่มต้นให้เน้นการฝึกทรงตัว การวางเท้า และการออกหมัดเตะที่ถูกต้อง เมื่อชำนาญแล้วสามารถต่อยอดเป็นการออกกำลังกายเฉพาะทาง การโชว์บนเวที หรือการใช้ประกอบท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม